หอมปลาทับทิมทอดพี่อานนท์
เข้าไปนะอย่าให้มันฟังแต่งคำพูด แต่งให้มันเข้าไป ได้
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้
หอมปลาทับทิมทอดพี่อานนท์ พอดีโฟนรู้จักกับพี่อานนท์ใจดีมากส่งปลาทับทิมจากฟาร์มเลี้ยงในกระชังปลาในแม่น้ำแควน้อยกาญจนบุรีปลาของพี่เขานะครับอร่อยสดใหม่แล้วก็ได้มาตรฐาน GAP ด้วยครับจากกรมประมง อ่ะอร่อยจริงไม่จริงชิมดูกันครับว่าปลาในกระชังเลี้ยงในแม่น้ำแควน้อยเนี่ยมันจะสดเนื้อแน่นขนาดไหนชิมครับ
จะคุยกับแม่ไม่ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบ
สดมากเนื้อแน่น
ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่เปลี่ยนใจ
พี่อานนท์ พี่อานนท์ พี่อานนท์ครับ มันอร่อยจริงๆ
งานนี้เลยไม่ได้เมา